นะ
หมายถึงไม่ทำอะไรเลยตอนเนี้ย
มาค่ะไปนะ
เรียบร้อยไปครับ
อ่ะกฤษดาพาราไดซ์ค่ะพี่ไมค์ขากับภาพยนตร์เรื่องนี้เองเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับผม ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้มีพลังเยอะมากครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราได้เวิร์กช็อปกันแล้ว
ค่ะ
เห็น energy น้องๆทุกคนแล้วมันเห็นถึงความสนุกแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้อยากเปิดกล้องแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะสิ่งยากคือจะเป็นการเลือกนักแสดงไหมคะเพราะว่าแต่ละคนคิวน่าจะไม่ธรรมดา
ก็แต่ทุกคนก็เทให้กฤษดาพาราไดซ์นะครับ
อ่า
โฟร์ทยิ้มอะไรคะโฟร์ทมีคิวเยอะไหมคะ
ครับก็ล็อกคิวไปแล้วครับ
ใช่เขาเทให้ผมเลยเขาล็อกไว้ให้ผมเรียบร้อยแล้ว
หนังเรื่องนี้นะครับ ใช่
ทำไมถึงเลือกเป็นน้องๆเหล่านี้คะ
ใช่ คือจริงๆถ้าเกิดอย่างโค้ชกับยอดอะผมเคยเจอน้องตอน14-15แล้วก็เราก็ไม่ได้เจอกันจนแบบเราผ่านวันแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็น energy การเล่นของน้องยอร์ชเขาก็ไปเป็นที่เกาหลีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำงานร่วมด้วยอะไรเงี้ยแล้วเพิ่มมันมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่า character มันเหมาะทั้งโฟร์ทแล้วก็ยอร์ชเราก็เลยลองติดต่อน้องดูว่าอยากทำงานกับเราไหมอะไรเงี้ยเรามีโปรเจกต์อะไรเงี้ยแล้วน้องก็ตอบรับมาแล้วก็โอเคด้วยส่วนน้องที่เหลือก็จะเป็นน้อง cast มา
กฤษดาพาราไดซ์มันจะบอกเล่าอะไรอะ
สวนน้ำร้างครับมีความเป็นสวนสนุกนิดนึงแล้วก็ ผมว่ามันเป็นหนังผีมิตรภาพอะครับแต่ว่าจริงๆผมพยายามให้หนังมันครบทุกอย่างก็คืออย่างที่ผมบอกไปบนเวทีก็คือว่ามีทั้ง comedy มีทั้งผีมีทั้งมิตรภาพรวมทั้งมีแอคชั่นด้วย ซึ่งเราจะได้อรรถรสครบเลยกับหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครบทุกอย่างนี่มันจะต้องยังไงครับต้องเตรียมพร้อมเวิร์กช็อปกันยังไงฮะนักแสดงน้องๆแต่ละคน
ก็มีทั้งเวิร์กช็อปการแสดงด้วยเวิร์กช็อปเรื่องคิวแอคชั่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะย้อนนะลูกกลับมาครั้งนี้ก็หนังผีเลย
ทำไม
ครับ
เออ
ก็รู้สึกท้าทายเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นหนังผีน่าจะแบบ เป็นเรื่องแรกเลยมั้งครับที่แบบว่าเราได้แบบท้าทายขนาดนี้เลยแล้วรู้สึกกดดันอยู่บ้างเพราะว่ายังไม่เคยได้รับบทบาทอะไรแบบนี้มาก่อน
พี่ไมค์ให้โจทย์ยากไหมลูก
ค่อนข้างยากเลยผมอ่านบทมาแล้วรู้สึกว่า
เออ
น่าจะเป็นแบบอะไรใหม่ๆสำหรับผม
อะไรที่ทำให้ยอร์ชอยากเล่นเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่พี่ไมค์ติดต่อ
จริงๆผมติดตามผลงานพี่ไมค์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า พอเราได้อ่านบทเรารู้สึกว่าบทมันแบบ มันสนุกมากอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าอยากจะลองถ่ายทอดบทนี้ดู
ชอบหนังผี
ชอบครับแต่กลัวผีนะแต่ว่าผมชอบ
อ่ะ แล้วบีบพี่ไมค์บีบแบบเป็นเรื่องจริง story มาจากไหนรู้ไหม
ยังไม่รู้เลย
<laughs> มันต้องกลัวแค่ไหนสำหรับหนังพี่ไมค์เนี่ยที่เราเคยสัมผัสมา
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากขนาดผมดูที่หน้าเขาผมต้องดูแค่ ตาเดียว
เออ
เราเตรียมตัวยังไงอ่ะ
ก็ ไม่ได้เตรียมตัว
เพราะหลายคนก็จะห่วงเรื่องว่าเอ้ยคิวยอร์ชจะได้ไหมอะไร
จาก
อ๋อถึงคิวไม่ได้ก็ต้องได้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
ไปเวิร์กช็อปกันมาแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะนักแสดงกันเองย้อนรู้สึกยังไงบ้างกับนักแสดงที่ไปเวิร์กช็อปกัน
แรกๆผมก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราไม่เคยเจอใครเลยอะไรเงี้ยเจอกันวันแรกก็มีความแบบ รู้สึกเขาเรียกว่า ยังไม่คุ้นชินอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่พอแบบได้ลองพูดคุยกันทุกคนที่แบบเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยก็รู้สึกสนิทกันมากขึ้น
เมื่อกี้บอกว่าโบฮีบอกว่ามีฉากแบบประจันหน้ากันด้วยใช่ไหม
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างคะ
ผมถาม โอ้ยโอ้เป็นไงบ้าง
เป็นไงโฟร์
รู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะสนุกครับ เพราะว่า เหมือนว่าเวิร์กช็อปเนี่ยจะมีซีนแบบว่าต้องเผชิญหน้ากันนะแล้วเหมือนว่าตอนแรกยังไม่ได้มั้งเขาก็เลยให้ด่ากัน
ไม่ด่า
เอาให้ด่ากันเหรอ
ให้ด่ากันใช่
ให้ได้กันสองคน
อ๋อ
ตอนแรกๆก็เขินกันว่าเอ้ยเอ้ยจะด่าคำหยาบคำไม่สุภาพเหรออะไรเงี้ยเออ
เพราะในเรื่องจะต้องไฟกันแบบค่อนข้างแรงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยต้องให้น้องอ่ะเขาด่ากันเองอะไรเงี้ยเป็นเทคนิคของครูเขาอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม ใช่ ใช่พอเริ่มเป็นตัวละครแล้วเริ่มแบบว่าเริ่มด่ากันแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันมีเคมีแบบว่าความแบบว่าความประชันหน้ากันบางอย่าง
เออเออ
ใช่ก็
ตอนนั้นที่เขาว่าพี่ไม้บอกว่าต้องด่ากันอะความรู้สึกยังไงที่เราต้องเห็นหน้าเราต้องด่าพี่ยอน
โอ้ย คือเห็นหน้าหล่อๆอย่างนี้แล้วก็ด่าไม่ลงเนาะ คือผมก็จะไปด่าเอ้ยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเออเป็นตัวละครปุ๊บอะไรเงี้ยเริ่มด่าเริ่มแรงแล้วเริ่มแบบว่าจะไปเออตบ
เออ
แต่ก็
ต่อยก็ต่อยกันแล้วอะไรเงี้ยสนุกดีครับใช่
แล้วยอนนะคะ
ครับผมก็เหมือนกันครับเห็นหน้าอย่างนี้ด่าได้แต่ไอ้บ้า
ด่า
เออ กลายเป็นหวานไปเลย
ด่าแต่ไอ้บ้าอย่างนี้เลย
เออ
พอใส่ไปใส่มาปุ๊บโอเค
หนักพี่ไม้โทนเปลี่ยนเลย
เออ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเลย
แต่มันครับมันรับรองสนุกแน่นอนมัน
มันครับ
ทำไมต้องติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ในมุมของพี่ไมค์เอง
ผมมองว่ามันเป็นความสนุกที่รู้สึกว่าผมพยายามทำอาหารจานหนึ่งที่มันได้รสชาติหลากหลายกับการที่คนซื้อตั๋วเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยบวกกับสิ่งที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดบวกกับพลังของนักแสดงที่เขาทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆอย่างโค้ชเองโค้ชก็เป็นความฝันของโค้ชที่แบบอยากเล่นหนังอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำมันให้ดีอย่างที่น้องเขาก็ฝันไว้ทั้งยอดทั้งนักแสดงทุกคนคือทุ่มเทแบบกันมากๆอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำอาหารจานนี้ให้มันอร่อยที่สุดแล้วคนดู ต้องชอบมันในความรู้สึกเราเชื่อในหนังก่อนว่าคนดูจะชอบมันอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวความสนุกมันจะมาเราก็หวังว่าคนดูจะชอบและสนุกตามอย่างที่ผมคิด
อ่ะให้โค้ชก่อนก็ได้ค่ะเป็นตัวแทนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
โฟร์ก่อน
ครับก็ฝากนะครับเป็นตัวแทนนักแสดงทุกคนนะครับผมก็ตั้งใจกันมากครับจากซีรีส์อ่ะอ๋อ กับหนังเรื่องนี้
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ขอโทษทีฝากซีรีส์ขอโทษกับหนังเรื่องนี้นะครับผมก็ทุ่มเทกันมากๆเลยครับ
เออ
ก็จะมี เกี่ยวกับมิตรภาพครับ ก็มีเกี่ยวกับการเป็นหนังผีแล้วก็หนังตลกด้วยครับ เป็นครบรสอย่างที่พี่ไม้บอกครับ ก็ยังไงก็ฝากกฤษดาพาราไดซ์ในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ
ยอดฝาก
ย้อน
แฟนๆด้วย
ครับผมก็
อยากเห็นผลงาน
ฝากทุกคนนะครับติดตามภาพยนตร์เรื่องกฤษดาพาราไดซ์ด้วยนะครับผมเรื่องนี้นะครับนักแสดงทุกคนนะครับรวมถึงพี่ไมค์ด้วยก็ทำเต็มที่อย่างแน่นอน
เดี๋ยวฝากเป็นภาษาเกาหลีดิ
เฮ้ย
อันยอง
อันยอง
เดี๋ยวค่อยๆไปไว้ทีหลัง
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
อินเสิร์ตกันค่ะถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพกันค่ะ